ปริมาณน้ําในเขื่อนขุนด่านปลาการชนในช่วงหน้าแลง้งหากมองด้วยสายตาของประชาชนหรือนักท่องเที่ยวทั่วไปที่พบเห็นหลายคนคงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าปริมาณน้ําลดลงไปอย่างมากเมื่อเทียบกับช่วงหน้าฝนซึ่งจากข้อมูลื่อวันที่12มีนาคม2558พบว่าน้ําในเขื่อนขุนด่านปลาการชนนั้นอยู่ที่89ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ103.8ของความจุเขื่อน และด้วยตัวเลขปริมาณน้ําในเขื่อนที่มีไม่ถึงเครื่องนี้ยิ่งทําให้หลายคนเกิดความสงสัยว่าแล้วน้ําที่มีอยู่จะใช้เพียงพอจนหมดหน้าแล้งหรือไม่ซึ่งนายสุรพลขเมเนนนามัฐผู้อำนวยการเขื่อนขุนด่านปราการชนยืนยันว่าสามารถบริหารจัดการน้ําในช่วงฤดูแล้งได้ตามแผนทําการปล่อยน้ําวันละหนึ่งล้านลูกบาทเมตรแบ่งเป็นคลองส่งน้ําสายใหญ่ฝั่งซ้ายซึ่งมีพื้นที่ทางการเกษตรมากกว่า20,000ไร่จะระบายน้ําออกไปวันละ1 4 6 0 0 0ลูกบาทเมตร และส่งน้ำลงลำน้ำเดิม8 3 3 0 0 0ลูกบาทเมตรซึ่งคาดว่าในวันที่30เมษายน2558นี้จะมีปริมาณน้ำคงเหลือประมาณ40ล้านลูกบาทเมตรคิดเป็นร้อยละ18ของความจุเขื่อนถามว่าในฐานการณ์ภัยแล้งของพื้นที่จังหวัดนครยกที่อยู่ในเขตที่ชมระทานที่เราดูแลในช่วงฤดูแล้งเนี่ยเราสามารถยืนยันว่าอยู่ในตามแผนที่เราดูแลได้แล้วก็ไม่เกิดปัญหาภัยแล้งครับ สำหรับการบริหารจัดการน้ำในเขื่อนขุนด่านปราการชนจะแบ่งเป็นสองช่วงคือช่วงหน้าฝนเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนตุลาคมและช่วงหน้าแรงเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนเมษายนโดยในช่วงหน้าฝนนั้นจะเริ่มกักเก็บน้ำให้ได้ไม่ต่ำกว่าร้อยละ80ของความจุเขื่อนขณะที่ช่วงหน้าแล้งจะเริ่มระบายน้ำลงแม่น้ำนครนายกตั้งแต่วันที่15ธันวาคมจนถึงวันที่30เมษายนของปีถัดไป ซึ่งในการบริหารจัดการน้ํานั้นจะเห็นได้ว่าหากเป็นช่วงหน้าฝนนั้นจะช่วยป้องกันปัญหาน้ําท่วมส่วนหน้าแล้งน้ําจัดเก็บไว้จะนําไปช่วยเหลือประชาชนในด้านต่างๆจนกระทั่งหมดฤดูฝนเนี่ยเราพยายามเก็บน้ําให้ได้ไม่ต่ำกว่า80%พอขึ้นฤดูแล้งเนี่ยน้ำที่เราเก็บแล้วเนี่ยเราก็จะมาวางแผนการใช้ทางคมชุมทานเนี่ยให้ความสำคัญ3กิจกรรมกิจกรรมแรกก็คือน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและก็การทำน้ำประปา กิจการที่2ก็คือน้ําเพื่อรักษาระบบนิเวศให้สัตว์น้ำอยู่ได้กิจการที่3คือน้ําเพื่อการเกษตร นอกจากนี้การปล่อยน้ำออกจากเขื่อนขุนด่านปลาการชนนั้นจะมีจุดหนึ่งที่ผ่านโรงไฟฟ้าซึ่งโรงไฟฟ้าแห่งนี้สามารถผลิตกำลังไฟฟ้าได้สิเมกะวัตต์ต่อน่วยจากนั้นจะถูกส่งไปสถานีไฟฟ้าย่อยและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครนายกโดยปริมาณไฟฟ้าที่ได้สามารถนำไปใช้ในพื้นที่อำเภอเมืองนครนายกได้เป็นอย่างดีจะเห็นได้ว่าแผนการบริหารจัดการน้ำถือเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการใช้น้ำที่เหลืออยู่ให้ได้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด ในส่วนประชาชนในพื้นที่เองต้องตระหนักถึงความสำคัญและร่วมกันใช้น้ำอย่างประหยัดเพื่อที่เราจะได้มีน้ำกินน้ำใช้ไม่ขาดแคลน